วันนี้ผมธนันชัยเมฆประเสริฐวณิชนะครับมาในนามตัวแทนของศูนย์ความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมาเล่าเรื่องความปลอดภัยของกรุงเทพมหานครในเรื่องของ
พี่กันบังกล้องครับ
เกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครเรานะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีศูนย์ความปลอดภัยทางถนนที่ขับเคลื่อนในระดับจังหวัดนะครับแล้วก็มีศูนย์ความปลอดภัยทางถนนที่ขับเคลื่อนในระดับอำเภอหรือกรุงเทพมหานครเราจะเรียกศูนย์ความปลอดภัยทางถนนระดับเขต ถ้าถ้าเราดูในสไลด์เนี่ยเราจะพบว่าสไลด์เนี่ยจะเป็นกรอบหลักในการดำเนินการขับเคลื่อนเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนของกรุงเทพมหานครเรานะครับที่สำคัญคือส่วนตรงกลางนะครับตรงกลางนี่คือเป็นเรื่อง vision ที่กรุงเทพมหานครมองเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนที่มีเป้าหมายในการลดผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตให้ลงเหลือศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของผู้บริหารแล้วก็มีกรอบการดำเนินการในเรื่องของการมีนโยบายการติดตามการมอบหมายการให้งบประมาณต่างๆในการขับเคลื่อนสิ่งสำคัญด้านบนนะครับสีเขียวที่เราเห็นเราจะพบว่าสีเขียวเป็นเรื่องของการบริหารมีอยู่สามส่วนนะครับการจัดการประชุมให้กับคณะกรรมการต่างๆที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนของกรุงเทพมหานครนะครับมีกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินการรวมทั้งส่งเสริมเรื่องการรณรงค์นะครับให้ความรู้ให้การพัฒนาส่งเสริมต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของการที่กรุงเทพมหานครมีแผนแม่บทนะครับ ในการขับเคลื่อนเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็จะสอดคล้องกับแผนของ ความปลอดภัยบนท้องถนนของประเทศไทยนะครับโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับสอดคล้องเป็นแนวเดียวกันทั้งประเทศนะครับส่วนด้านล่างที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับในการป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุ เรามุ่งมั่นที่จะทำในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนในเชิงพื้นที่เพราะนั้นขบวนการด้านล่างจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนในระดับอำเภอของกรุงเทพมหานครซึ่งเราเรียกว่าศปถเขตนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราอยากให้คนในพื้นที่นะครับลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของปัญหา คิดเลยว่าครับว่าในพื้นที่ของท่านต้องการจะทำอะไรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนนทำไมพื้นที่ของท่านถึงเกิดอุบัติเหตุมากขึ้น จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไร ติดตามการแก้ไขอย่างไรประเมินผลอย่างไรวัดผลอย่างไรให้อุบัติเหตุในแต่ละพื้นที่ลดลงนะครับอันนี้เป็นกรอบหลักที่เราขับเคลื่อนในขบวนการสุดท้ายที่อยู่ทางมุมซ้ายด้านล่างนะครับก็คือการส่งเสริมให้พื้นที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับระดับพื้นที่นะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบแนวทางที่เราทำดำเนินงานมานะครับปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีผู้ว่านะครับที่มีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนโยบายที่ชัดเจน เก้า ดีนะครับหนึ่งใน เก้า ดี เรื่องความปลอดภัยดีเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่หนึ่งใน เก้า ดี ถ้าเราดูเรื่องความปลอดภัยดีวันนี้เราสัมมนากันเรื่องรถและ traffic นะครับยังมีเรื่องการเดินทางดีสิ่งสำคัญก็คือการจัดการดีนะครับรวมทั้ง ทำให้คนกรุงเทพมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ อย่างที่กล่าวไว้นะครับ เรื่องเอ่อความตั้งใจของการรวมพลังของคนกรุงเทพ เพื่อจะลดความสูญเสีย เพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับคนกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็เป็น concept ที่เราวางไว้ในตอนที่เราดำเนินการเรื่องศูนย์ความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ Stop Think Act คือสิ่งที่เราเริ่มนะครับ keyword สำคัญก็คือว่าเราต้องการให้เกิดความ motto ที่เราให้ก็คือฉุกใจไม่ฉุกเฉินนะครับ ถ้าเราฉุกใจบางเรื่องเนี่ยนะครับ อุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ เราต้องการหยุดอะไรครับ stop ในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนะครับ action ในเรื่องของการมีพฤติกรรมที่เกิดความปลอดภัยนะครับ รวมทั้งมีสติในการรับรู้หรือมุ่งมั่นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เรื่องความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสวมหมวก การขับจักรยานยนต์ต่างๆ การใช้ความเร็วในเขตเมืองต่างๆนะครับ อันที่สองที่เราใช้ในการขับเคลื่อนก็คือเรื่องของ Save Life นะครับ ก็คือการใช้สติลดเสี่ยงหยุดสูญเสีย อันนี้ก็เป็นธีมหลักที่เราขับเคลื่อนจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปนะครับสำหรับในเรื่องของการขับเคลื่อนของศูนย์ความปลอดภัยบนท้องถนนของกรุงเทพมหานครนะครับ เรามีวิธีการอยู่ หก เรื่อง หก เรื่องเราจะใช้คำว่า Six Game Changer สิ่งที่เราจะเปลี่ยนสิ่งต่างๆในกรุงเทพมหานครเพื่อมุ่งมั่นสู่เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับคนกรุงเทพนะครับ เรื่องแรกเราจะดำเนินการในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยบนท้องถนน มีคณะกรรมการมีผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ นำเสนอผลงานประเมินผลวัดผลนะครับ ติดตามงานที่มีการแก้ไขต่างๆ ให้เป็นระบบขึ้นในระดับจังหวัด โดยมีท่านผู้ว่าเป็นประธานนะครับ ส่วนที่สองนะครับ เดี๋ยวนะครับ สไลด์ไม่ไปซะแล้ว <laughs> อ่าสไลด์อ่ะไปเร็วเกินไปซะแล้ว เดี๋ยวนะครับอ่าส่วนที่สองก็คือว่าในเรื่องของ Road Safety ต่างๆเนี่ยก็จะมีภาคีที่ทำเรื่องนี้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเด็กและเยาวชนในเรื่องของความปลอดภัย school zone ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่เกี่ยวกับสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพที่ดูแลเรื่องเน้นเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน ก็จะเข้ามาช่วยกรุงเทพมหานครในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่สามนะครับก็เป็นกลไกที่ตะกี้ผมพูดถึงที่เราให้ความสำคัญในระดับพื้นที่นะครับ เราทำในเรื่องของกลไกต่างๆในระดับเขต สร้างความรู้ให้กับระบบของหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในระดับพื้นที่ เพื่อเข้าใจวิธีการการทำงานการลดอุบัติเหตุในระดับพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อยอดขยายผลการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงต่างๆนะครับที่มีเพิ่มเติมในทุกๆปีนะครับ ก็จะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการหาจุดเสี่ยงในระดับพื้นที่ คนในพื้นที่ย่อมรู้ปัญหาดีว่าจุดไหนเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุเยอะ แนวทางที่จะเสนอแก้ไขมีความสอดคล้องทางวิชาการไหม เมื่อแก้ไขแล้วเนี่ยมีการวัดผลว่าอุบัติเหตุมีการลดลงหรือไม่นะครับ เรื่องที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องที่กรุงเทพมหานครก็มีการกำหนดเป้าหมายนะครับในเรื่องของเป้าหมายการนำร่องต่างๆนะครับอย่างตัวอย่างตอนปีหกสี่เนี่ยกรุงเทพมหานครก็กำหนดให้ทุกเขตนำเสนอจุดเสี่ยงต่างๆนะครับก็มีการระดมทั้งห้าสิบเขตในการแก้ไขจุดเสี่ยงต่างๆนะครับเราพบว่ามีจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วก็มีการสูญเสียในระดับพื้นที่เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเนี่ยก็มีการแก้ไขแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุด ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นสิบหกจุดที่อาจจะต้องบางจุดอาจจะต้องใช้งบประมาณนะครับอย่างเช่นกรณีที่เราดูรูปด้านบนนะครับถนนรัชดาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่เราพูดถึงเรื่องโค้งมรณะนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่จะต้องใช้งบประมาณในการใส่อุปกรณ์ที่วันนี้เราเห็นอยู่ในบูธต่างๆที่เราเดินดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์หรือเส้นสีเครื่องหมายต่างๆอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ใส่เสริมเข้าไปเพื่อให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนนแต่สิ่งสำคัญก็ยังเป็นเรื่องของ speeding ความเร็วที่เราใช้กันมากนะครับเพราะนั้นเมื่อมีความเร็วสูงเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดความสูญเสียก็จะมีมากด้วยนะครับรวมทั้งการใช้เทคโนโลยีต่างๆในการตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นในปีหกห้าซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นการทำขับเคลื่อนโดยการร่วมกันหาจุดเสี่ยงในระดับพื้นที่ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดอย่างเมื่อสไลด์ที่ผ่านมาปัจจุบันเนี่ยสำนักยุทธศาสตร์มีการกำหนดให้ทุกพื้นที่ต้องมีการกำหนดตัวชี้วัดในการทำงานร่วมกันเรื่องลดอุบัติเหตุเมื่อกำหนดเป็นตัวชี้วัดแล้วเนี่ยทุกปีกรุงเทพมหานครทั้งหน่วยงานระดับพื้นที่จะต้องปฏิบัติตามตัวชี้วัดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามตัวชี้วัดที่กำหนดในแผนปฏิบัติราชการและก็แผนยุทธศาสตร์ในระดับพื้นที่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ถูก กำหนดไว้ในระดับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่จะต้องทำเรื่องการลดจุดเสี่ยงนะครับรวมทั้งในนโยบายปัจจุบันซึ่งท่านผู้ว่าก็ให้ความสำคัญกับเรื่องปลอดภัยดีอย่างที่ท่านพูดถึงเรื่องการทำ heat map นะครับเพื่อนำข้อมูลต่างๆในระดับพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุเพื่อแสดงให้ประชาชนเห็นถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเพื่อให้เกิดการระมัดระวังและเกิด ความปลอดภัยยิ่งขึ้นโดยการเน้นการแก้ไขด้านกายภาพให้กายภาพต่างๆมีความปลอดภัยสอดรับกับเรื่องการลดอุบัติเหตุของนโยบายหลักนะครับในการทำเป้าหมายให้อุบัติเหตุของกรุงเทพมหานครนะครับลดการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องบาดเจ็บหรือการเสียชีวิตก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ตะกี้ผมผมพูดถึงนะครับเรื่องโค้งรัชดาอย่างที่เราทราบกันครับถ้าเราดูแผ่นซ้ายเนี่ยถ้าท่านทุกท่านรู้จักถนนรัชดาก็คือถนนวงแหวนถ้าเราเดินทางจาก รัชดาเยาฮัน ไม่เลี้ยวเลยนะครับเราก็จะผ่านไปเรื่อยจนถึงสะพานพระรามเจ็ดจรัญสนิทวงศ์ไปถึงท่าพระแล้วก็ไปพระรามสามจากพระรามสามก็จะกลับมาที่ พระรามสี่ตรงช่วงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้ามาถึงเยาฮันผ่านอโศกซอย
อันอันนี้อัดวิดีโอปะ
ตรงถนนอโศก เข้ามาที่เยาฮันได้ต่ออันนี้ก็คือวงแหวนใหญ่ของกรุงเทพมหานครจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยเนี่ยถ้าเราคนกรุงเทพด้วยกันคงจะทราบว่าเคยได้ยินตรงโค้งศาลอาญาใช่ไหมครับปัจจุบันกายภาพมันเปลี่ยนครับ
ใช่ครับ
การแก้ไขเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนก็เลยไปเกิดอุบัติเหตุฝั่งจันทร์เกษมแต่ก่อนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุฝั่งศาลอาญาถามว่าวันนี้ทำไมเกิดฝั่งจันทร์เกษมก็คือเป็นเรื่องที่ ระบบการจราจรมันเปลี่ยนบนถนนพหลโยธินครับตรงบริเวณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์มีการสร้างอุโมงค์ทำให้แต่ก่อนเนี่ยเวลารถเราจะติดตรงแยกเมเจอร์จะค่อนข้างนานปัจจุบันพอมีอุโมงค์เนี่ยทำให้รถที่มาจากจรัญสนิทวงศ์เนี่ยเริ่มเข้าโค้งตั้งแต่ประชานุกูลมาเลยนะครับแล้วก็ผ่านมายังอุโมงค์มาทาง เอส ซี บี แล้วก็ลงอุโมงค์เมเจอร์ตรงจุดนี้จะเป็นช่วงที่รถเข้าโค้งแล้วก็มีความเร็วค่อนข้างสูงอุบัติเหตุก็เลยไปเกิดโค้งตรงช่วงจันทร์เกษมที่เป็นโค้งกลับทางไปทางด้าน ลาดพร้าวนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่กรุงเทพมหานครเข้าไปไม่ว่าจะเป็นใส่เรื่องของเส้นสีเครื่องหมายสัญญาณไฟอุปกรณ์ความปลอดภัยเพื่อให้ information บนท้องถนนเกิดความปลอดภัยมากขึ้นครับ อันนี้ก็ตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับที่เราขับเคลื่อนในในระดับเขตตัวอย่างสำนักงานเขตบางพลัดครับศูนย์ความปลอดภัยทางถนนที่บางพลัดกายภาพเปลี่ยนครับมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าบนถนนจรัญสนิทวงศ์ช่วงที่ลงจากสะพานพระรามเจ็ด บริเวณนี้ก็จะมีซอยที่คนประชาชนเข้าออกอยู่บ่อยแล้วก็มีเสารถไฟฟ้าเกิดขึ้นแล้วก็จุดดังกล่าวก็จะเป็นจุดที่มีรถที่ลงจากสะพานมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนตรงหน้าดับเพลิงบางอ้อนะครับอันนี้ก็มีการแก้ไขใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยไปขบวนการทั้งหมดใช้เวลาหลายเดือนในการลงพื้นที่ร่วมกับภาคีต่างๆแล้วก็เสนอแนวทางแก้ไขมีการทดลองทำเบื้องต้นโดยใส่ barrier ในเรื่องของ barrier พลาสติกเพื่อทดลองก่อนนะครับในช่วงเบื้องต้นเมื่อได้รับงบสนับสนุนแล้วก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับในเรื่องของการติดตั้งครบถ้วนเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ยังมีเรื่องของการสร้างชุมชนรักความปลอดภัยกรุงเทพมหานครมีชุมชนอยู่ค่อนข้างมากนะครับ สี่พัน กว่าชุมชนเพราะฉะนั้นการทำอย่างไรให้ชุมชนเนี่ยดูแลคนที่อยู่ในชุมชนด้วยกันให้เกิดความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือคนในชุมชนเนี่ย เมื่อเข้าใจเรื่องอุบัติเหตุทางถนนแล้วแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้แล้วก็ป้องกันคนในชุมชนของตนเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือสูญเสียหรือบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับให้น้อยลงอันนี้ก็เป็นเป้าหมาย ที่สี่ของกรุงเทพมหานครนะครับในเรื่องของ Six Game Changer นะครับ เป้าหมายที่ห้านะครับอันนี้เรามุ่งเน้นไปที่เด็กและเยาวชนเราพบว่าการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นการข้ามถนนหรือการเดินทางของเด็กนักเรียนบริเวณหน้าโรงเรียนกรุงเทพมหานครพยายามทำเรื่องสกูลโซนนะครับจำกัดความเร็วบริเวณด้านหน้าโรงเรียนสร้าง สิ่งที่เป็นระบบเพื่อให้เกิดความ ยั่งยืนในเรื่องของเด็กและเยาวชนนะครับ สิ่งที่เราตั้งมั่นก็คือในเรื่องของการที่จะทำให้เด็กเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของการลดอุบัติเหตุนะครับเป็นต้นแบบเป็นผู้นำให้กับชุมชนหลายท่านคงอาจจะเคยนั่งรถกับลูกนะครับผมยกตัวอย่างอย่างตัวผมเนี่ยเวลาเราขับรถเข้าหมู่บ้านเข้าในพื้นที่ที่เราคุ้นเคยเนี่ยบางทีเราก็ไม่เปิดไฟเลี้ยว ก็มีเสียงเล็กๆด้านหลังครับลูกสาวก็ถามว่าป๊าป๊าทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยวเรื่องพวกนี้บางทีเราใช้ความคุ้นชินในการขับรถเราอาจจะละเลยวินัยจราจรหรือสิ่งที่ จะเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเด็กเริ่มผู้ใหญ่ร่วมนะครับเพราะนั้นตรงนี้จะต้องมีขบวนการสร้าง ให้เกิดพลังขึ้นมานะครับในเรื่องของการทำให้เกิด สี่สอสอแรกคือสร้าง policy ที่เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของเด็กนะครับสอที่สองก็คือสร้างวินัยจราจรให้เกิดกับเด็กโดยผ่านเด็กนักเรียนผู้ปกครองและก็ครูนะครับเพื่อเรียนรู้ในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนสามก็คือสร้างหลักสูตร เมื่อเรามีหลักสูตรที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้เหมือนตัวอย่างอย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนตั้งแต่เรียนเลยนะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับรู้และเข้าใจในสิ่งนี้นะครับสุดท้ายก็จะทำให้วัฒนธรรมเรื่องความปลอดภัยเนี่ยจะติดตัวเด็กแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ยั่งยืนต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของเด็กนะครับอย่างภาพซ้ายก็เป็นเรื่องที่เรารับมอบหมวกกันน็อกเรามุ่งมั่นที่จะทำให้โรงเรียนกรุงเทพมหานครนะครับเด็กนักเรียนที่พ่อแม่มาส่งต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับรวมทั้งเชิญชวนให้ผู้ปกครองสวมหมวกกันน็อกรวมทั้งครูที่อยู่ที่โรงเรียนด้วยนะครับอันนี้ก็ตรงกลางก็จะเป็นภาพในเรื่องของการทำสื่อรณรงค์ต่างๆนะครับเตือนผู้ใหญ่ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนออกเดินทางอันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเด็กเรียนรู้จะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามนะครับเมื่อลูกพูดถึงนะครับ ในเรื่องสุดท้ายนะครับในเรื่องของเรื่องที่หกที่เป็น Six Game Changer ก็เป็นเรื่องของการรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับปัจจุบันเรามีสื่อต่างๆมากมายนะครับในการเผยแพร่เรื่องสื่อรณรงค์เพราะนั้นการขับเคลื่อนในทิศทางเดียวกันของภาคีต่างๆทั่วประเทศไม่จะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลที่ดูแลทั้งประเทศนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีแนวทางการขับเคลื่อนร่วมกันเพื่อให้เกิดทิศทางในการกระแสในการที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยยกตัวอย่างเช่นกรณี อุบัติเหตุในเดือนมกราคุณหมอกระต่ายที่ถูกอุบัติเหตุรถชนตรงบริเวณทางข้ามแถวถนนพญาไทอันนี้ก็มีกิจกรรมยาวนานมาเกือบครบสิบสองเดือนแล้วนะครับที่จะต้องทำร่วมกันในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของทางข้ามต่างๆในพื้นที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นมาตรการเสริมต่างๆการจำกัดความเร็วการใส่ information เข้าไปต่างๆเพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ขับขี่ให้เกิดความปลอดภัยระมัดระวังหยุดรถเมื่อเห็นคนทางคนจะข้ามถนนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราจะพบว่าในเดือนมกราเมื่อเกิดเหตุเนี่ยประชาชนทั้งกรุงเทพนะครับก็ตระหนักในเรื่องของการให้คนข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยในเดือนกุมภาเราพบว่ามีรถหยุดให้ให้ประชาชนข้ามถนนเนี่ยจำนวนหนึ่งแต่เกิดอุบัติเหตุครับมีรถชนท้ายกับรถที่จอดให้ในเดือนมีนาก็จะพฤติกรรมคนก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะมีความร่วมมือในเรื่องของการหยุดรถและระวังเมื่อเห็นทางข้ามก็จะเกิดอุบัติเหตุน้อยลงนะครับจนถึงปัจจุบันการรณรงค์ก็ยังดำเนินการอยู่ในเรื่องของการหยุดรถให้คนข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับสไลด์ชึบ อ่ะอันนี้ก็เป็นสื่อต่างๆนะครับก็ไปเร็วๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมพูดถึงนะครับกรุงเทพมหานครเรามีแผนเรื่องความปลอดภัยโดยกรอบหลักก็ยึดในเรื่องของ Safe System เป็นหลักแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของผู้เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ใช้ถนนนะครับคนเดินเท้านะครับคนใช้จักรยานคน ใช้จักรยานยนต์รวมทั้งรถยนต์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแผนแม่บทที่เรามุ่งเน้นในเรื่องนี้นะครับที่เราขับเคลื่อนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางวิสัยทัศน์และก็พันธกิจที่เราจะมุ่งมั่นทำตามแผนยุทธศาสตร์ที่เราวางไว้แผนแม่บทด้านความปลอดภัยที่เราวางไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ ทีมงานของการจัดงาน Road Traffic Expo วันนี้นะครับในเรื่องของศปถกทมนะครับก็มีดำเนินการในเรื่องของการนำเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี นะครับในเรื่องของ เอ็น เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ ไอ ที เอส เอ ที ซี นะครับรวมทั้ง Data Center ที่เราจะทำเรื่องของ Big Data ในเรื่องพวกนี้ต่างๆเพื่อให้เข้ามาเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับงานด้านความปลอดภัยบนท้องถนนเรานะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรามีแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันนี้เราก็อันนี้เราจำลองบนถนนให้ดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ควบคุมวินัยจราจรหรือ Information ที่จะบอกให้กับประชาชนที่อยู่บนท้องถนนที่จะรับรู้ได้ว่ามี service อะไรต่างๆอยู่ในจุดไหนบ้างแล้วก็มีจุดไหนบ้างที่ทำเรื่องกวดขันวินัยจราจรเพื่อเพิ่มมาตรการอันนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกับทางเรื่องของ enforcement ในเรื่องของตำรวจกับกรุงเทพมหานครที่จะทำงานร่วมกันนะครับ อ่าส่วนอันนี้ผมขออนุญาตโยงเข้าเรื่อง Smart Mobility ที่เกี่ยวกับงานวันนี้นิดนึงนะครับว่าความปลอดภัยบนท้องถนนของกรุงเทพมหานครมองสอดคล้องกับ Smart City ยังไงนะครับ อันนี้เราดูนะครับถ้าเราดูเนี่ยคือกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ อยู่ในฐานะส่วนปกครองท้องถิ่นในเรื่องของการกำกับติดตามก็มีเรื่องของตำรวจนะครับซึ่งอยู่ภายใต้ของรัฐบาลกรุงเทพมหานครกับเรื่องของการกวดขันวินัยจราจรจะแยกส่วนกันทำงานจะมีความแตกต่างจากเมืองอื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับอย่างเรื่องของระเบียบกฎหมายเนี่ยความสำคัญต่างๆก็จะมีความจำเป็นนะครับในเรื่องของ การยอมรับระดับนโยบายนะครับการปรับเปลี่ยนปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับในเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของการมีประสบการณ์เดินทางนะครับวันนี้เนี่ยการเดินทางสิ่งที่เราสนใจก็คือเรื่องเวลารวมทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับและตัวเมืองเนี่ยจะต้องทำเรื่องระบบขนส่งที่ยั่งยืนนะครับเรื่องที่สามก็คือคุณภาพชีวิตนะครับปัจจุบันเนี่ยชีวิตเราเหมือนเร่งรีบครับการเดินทางอะไรก็ต้องเร็วขึ้นนะครับพวกนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราเรามีการปรับเปลี่ยนไปนะครับรวมทั้งอันสุดท้ายเรื่องพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมก็จะมีเรื่องของ คนในชุมชนเมือง แล้วก็เรื่องความเชื่อถือความมั่นใจความหวังนะครับ เรามีความหวังในเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ปรับเรื่องการ ใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆที่เข้ามาสู่เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง auto automotive ต่างๆนะครับ vehicle เทคโนโลยี smart อะไรต่างๆที่เราเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือ future เทคโนโลยีที่เราเกิดขึ้นเนี่ยกทมเนี่ยเรามีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่ หกหมื่นสี่พัน กว่าตัว ปัจจุบันอาจจะถึง หกหมื่นห้าพัน กว่าตัวนะครับจำนวนกล้องที่มีอยู่เนี่ยเราก็ต้อง นำสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาเพิ่มศักยภาพของกล้องนะครับทำให้กล้องสามารถทำงานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกล้อง ซี ซี ที วี ที่มีอยู่ นอกจากดูแล้วเนี่ยเอากล้องมาเป็นตัวนับรถได้ไหมเป็นสถิติ เอากล้องมาดูในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนได้ไหม มาบริหารจัดการในเรื่องของ Traffic Management มาจัดการเรื่อง Safety ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำให้ ศักยภาพของกล้องมีมากขึ้นนะครับ ในแผนระยะกลางเนี่ยก็จะมีการขยายสู่มาตรฐานต่างๆ เอามาตรฐานต่างๆมาจับในเรื่องของ Road Safety เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับ ระยะยาวก็มีแผนต่างๆที่เตรียมไว้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีของกรุงเทพมหานครนะครับ นวัตกรรมเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาที่ยังมีการสูญเสียอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ รวมทั้งแนวทางที่เราจะต้อง สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นนะครับ โดยการนำแนวคิดใหม่ๆนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้นะครับอย่างเช่นที่เราเรียนรู้ต้นแบบจากทางสวีเดนนะครับในเรื่องของ Vision Zero อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับกรุงเทพมหานครที่จะต้องปรับตัวนะครับ
พี่กัน พี่กันมีไลน์บิวใช่ไหมครับ รบกวนคอหาบิวให้บอลหน่อยครับ พอดีน้องมันจะเอาไฟล์แล้วบอลถ่ายนี่อยู่
ให้เรียนรู้ในเรื่องของถนนและสิ่งแวดล้อมที่สามารถลดข้อผิดพลาดของคนนะครับ ส่งเสริมเรื่อง ความปลอดภัยบนท้องถนน อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กรุงเทพมหานครมีแผนให้สอดรับกับ Smart City ที่ผู้บริหารเมื่อวานก็มีการนำเสนอในช่วงเช้านะครับ ว่า กรุงเทพมหานครในเรื่องของผังเมืองในเรื่องของการจัดการเมืองมีการนำเสนอไปแล้วเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดถึงนะครับ จากที่เรามีก็คือเอกสารสไลด์ที่วันนี้ผมนำเสนอก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มีเรื่อง สไลด์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับศูนย์ความปลอดภัยบนท้องถนนก็จะอยู่ทางตรงกลางเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีการเข้าถึงข้อมูลต่างๆผ่านเว็บไซต์ผ่านศูนย์ความปลอดภัยทางถนนของกรุงเทพมหานคร
ได้ครับเดี๋ยวบอลถือได้ครับ ได้ครับ
สิ่งสำคัญด้านด้านขวาที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ด้านขวาที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นตัว คิว อาร์ Code คู่มือ เราทำคู่มือทั้งหมดสี่เล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการ จัดการความความปลอดภัยในระดับชุมชน เล่มที่สองก็เป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปควรรู้ในเรื่องของ Stop Think Act นะครับที่ผมจะเน้นเรื่องนี้ก็คือตัว Stop Think Act เนี่ย keyword สำคัญก็คือฉุกใจไม่ฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราฉุกใจเรื่องนี้เนี่ยสิ่งฉุกเฉินกับครอบครัวเราหรือคนใกล้ชิดจะไม่เกิดกับเราครับ แล้วก็เล่มที่สามก็เป็นเรื่องที่เราทำให้กับเด็กและเยาวชน อันนี้ร่วมกับทางสำนักการศึกษานะครับเพื่อขับเคลื่อนในระดับโรงเรียนของกรุงเทพมหานครที่มี
มันจะเป็นที่เน็ตหรือเปล่าครับ
สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนนะครับ ผมคิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย
อืม
ทางกรุงเทพมหานครก็ได้เรียนรู้เรื่อง
อ่านึกว่าเอานึกว่าเอาคลิป
information ใหม่ๆนะครับอุปกรณ์ด้าน safety ใหม่ๆที่มาโชว์กันในงานวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาความปลอดภัยกรุงเทพมหานคร
อ่าได้ได้
มุ่งมั่นในเรื่องของการลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียนะครับ
บิวขอคุยด้วยหน่อยครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบาดเจ็บหรือการเสียชีวิตนะครับ ไม่ทราบมีคำถามอะไรไหมครับ อ่าหมดแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวผม อ่าโอเค ถ้าไม่มีผมก็ในนามศูนย์ความปลอดภัยบนท้องถนนของกรุงเทพมหานครนะครับ หรือศปถกทมรวมทั้งเป็นตัวแทนของศูนย์ความปลอดภัยทางถนนระดับพื้นที่เขตทั้ง ห้าสิบ เขต ก็ได้นำผลงานมานำเรียน แล้วก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาในเรื่องของกระบวนการความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับคนกรุงเทพมหานครต่อไปครับ ขอบคุณครับ